ลักษณะเด่นของตัวนี้คือยังไงคะคุณเอกของเก้าเวหาค่ะ
ตัวนี้จะเป็นพ่อพันธุ์ที่มีสัดส่วนลำตัวที่สวยงามนะครับ
ค่ะ
กล้ามเนื้อดี เป็นพ่อควายสายประกวดนะครับ ก็เคยเข้าประกวดหลายสนามอยู่เมื่อก่อนนะครับ
ตัวนี้เหรอคะ
ใช่ครับ แต่ตอนนี้ก็เน้นเรื่องการผลิตลูกพันธุ์อย่างเดียวครับ
ค่ะ อ๋อตัวนี้ก็คือเราเน้นการผลิต ผสมพันธุ์เหมือนกันตัวนี้ก็คือมีการรีดน้ำเชื้อผสมจริงอะไรด้วยเหมือนกับน้องนิลมังกรไหมคะคุณเอก
ใช่ครับ ตัว ใช่ครับใช่ครับ ตัวนี้ก็จะมีการรีดน้ำเชื้อเหมือนกัน แล้วก็หลักๆก็จะผสมแม่พันธุ์ในฟาร์มครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของความสวยงามของลำตัว
ในการผสมพันธุ์เรามีน้องนิลมังกรแล้ว และในการผสมพันธุ์อย่างเงี้ยเราสลับกันออกปล่อยกับฝูง
ใช่ครับจะมีสลับกันบ้างครับ
อ๋อคือในฟาร์มของเราก็จะเน้นนิลมังกรกับเก้าเวหาเป็นหลักในการเป็นพ่อพันธุ์
ใช่ครับ
ดูลักษณะเด่นของตัวนี้นะคะเก้าเวหานี่ดูหน้าตาของเขาหล่อลักษณะเด่นนี่คุณแม่ชอบตรงนี้เหมือนมังกรเลย
ไม่ชอบตรงไข่
ชอบตรงไข่พี่เต๋อบอกว่าชอบตรงไข่เพราะอะไรพี่เต๋อ
มันใหญ่
มันใหญ่ไข่ใหญ่เลยเหรอเต๋อไปทดสอบมาแล้วเหรอ
ไปดูมา
ให้พี่ก้าวเตะแน่เลยพี่เต๋อไปดูมา
<laughs> ลองดูครับลองดู
นี่นะคะพี่เต๋อชอบทดสอบไข่พี่เต๋อบอกว่าไข่ใหญ่มากเลยอ่ะ เขาบอกว่าการที่ไข่ใหญ่อันทะเขาใหญ่อย่างเงี้ยเหมือนการนำเชื้อของเขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์
ครับ จะสมบูรณ์ใช่ครับ เขาก็จะส่งต่อพันธุกรรมดีๆให้ลูกได้ดีกว่าครับ
มีนิลมังกรแล้วก็เก้าเวหาเป็นพ่อพันธุ์หลักของฟาร์มเราแล้ว
ครับ ครับ
แล้วอย่างนี้ก็มีการรีดน้ำเชื้อเหมือนกัน
ใช่ครับ
โดสละ 12
9ไปหา 12 โดส 2,000 บาทเองครับ เพราะว่าผมอยากให้
อ๋อ
ได้เกษตรกรได้ใช้พันธุกรรมที่ดี
อย่างเงี้ยเรามีทั้งเก้าเวหาแล้วก็นิลมังกรอย่างเงี้ยเขามีความแตกต่างกันยังไงอะคะคุณเอกสองตัวสอง
สองสายนี้จะมีความแตกต่างกันชัดเจนนะครับอย่างนิลมังกรเนี่ยเขาจะได้เรื่องโครงสร้างความใหญ่โตกระดูกหน้าวงเขาพวกนี้นะครับชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนของก้าวเวหานี่ก็จะได้เรื่องของความสวยงาม แล้วก็สัดส่วนลำตัว
อืม
เขาว่าก้าวเวหาเท่าที่ดูนะฮะก็จะเห็นว่าเขามีเป็นควายที่ลำตัวยาวสวยงาม แล้วก็สัดส่วนดีนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นสองสายนี้ก็จะมีความแตกต่างที่ชัดเจนกันอยู่